ไปอยู่กับเราไอ้เรื่อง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 บนเตียงมันก็มีบ้างบางครั้งบางคราว แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นคือว่าเราอยากได้คู่ชีวิตไปคุยเรายังมีเรื่องอะไรเยอะมากมายเลย
อืม อา ครับผม แน่นอน เรา เราอายุเราวัยนี้แล้ว อยู่บ้านคนเดียวต้องมี
อืม
อา นั่นแหละ ดู ๆ ยังไงก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ
อืม
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้ทางอ้ายเพิ่นก็มาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดย สบายดีเนาะ
ี
อืม
<chuckles>
มาพ้อมื้อ
มาฮอด ถึงแล้ว ยังบ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่นเด้นี่
โดยแม่นหั้นแหละ
ยังบ่
โดย
ชีวิรัต
ที่
ชื่อวิรัต
ชีวิรัต
โอ
วิรัต้ โอ้ยชื่อก็งามแท้คือกันกับชื่อเจ้าแท้ว่ะ
ม่วนเนาะ วิรัต <laughs> วิรัต
ท่านบ่าวศรีรัต
วิรัต ศรีรัตน์ว่ะ อืม มัน มันก็จะคล้องกันอยู่เดะเนาะ
เออ
อืม
อืม โดย
คล้องๆกันอยู่
การสัมภาษณ์ผู้สาวนี่ศรีรัตนี่
นะ
ใช้ได้
ขอบคุณมากครับ
อืม
ใช้ได้
<chuckles> คือ คือ อั่น อ้ายมาข้ามมาแต่ไทยนี่ตั้งแต่จักโมงเนาะ
มาจากไทยออกจากบ้านสามสามโมงเช้า
สามโมงเช้า มาฮอดลาว
มาถึงลาวนี่มาถึงมุกดาหารนี่ประมาณตีสองยี่สิบ
โอ
อื้
ตีสองพัก
ม
พักที่มุกดาหาร
พักอยู่ที่เซโน
พักเซโน
อ่า
อ๋อ
อืม
นั่งรอรถอยู่ที่ที่มุกดาหารตอนเช้าแล้วก็มีรถมาส่ง
อืม มาคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
โอ
สายเดี้ยวเลยดูนี่
โดย
<chuckles>
แล้ว แล้วทางอ้ายวิรัตอายุจักปีแหละ
อายุนี่ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน
นอกจากคุยกับสาวคนที่ติดต่อให้จะเปิดอายุ
<chuckles> โอ
เออ
้
บอกว่าเกินหกสิบขึ้นไป
อืม เกินหกสิบ
ใช่
อืม รอ รอเปิดมาอายุ อั่น เวลาคุยกับผู้สาว
ใช่ใช่
โอ
เว้ลาคุยไปแล้วคุยกันนิดหน่อยเราจะบอกอายุเขาเลย
<clears throat> ว่ารับได้ไหมเนาะ
แต่ตอนอ่าตอนนี้ยังไม่เปิด
โอ้ โดย ว่าแต่อ้ายนี่เป็นคน อั่น อยู่แถวใดของประเทศไทย
จังหวัดประจวบ
จังหวัดประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์
โอ
อืม
้ <coughs> มีลูกมีเมียแล้วบ่
มีลูกสามคนเมียเสียไปแล้ว
อ๋อ เมียเสียชีวิตแล้ว
ใช่
อ้ายเป็นโสดมาโดนปานใดซั้น
สิบสองปี
สิบสองปี ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยคุยคบหาใครต่อเลย
ใช่
โอ้ บ่เหงาบ่
ก็บางครั้งเราก็เหงาบางครั้งเราไม่เหงาบางถ้าทำงานอะไรต่ออะไรเราก็เพลินไปเราก็ไม่เหงา
โอ
บางครั้งเราก็อยู่คนเดียวก็เหงานะอยู่คนเดียวมาแปดปีอยู่คนเดียวเลยนะ
้ อืม เคยกินเคยเที่ยวไหม
โอเค ฟังเลย
ก็ไม่ไม่ไม่เที่ยว
ไม่กินไม่เล่นไม่เที่ยว
เหล้าบุหรี่ไม่สูบ
โอ้ ปกตินอกจากทำงานแล้วไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
ไม่ได้ทำอะไรมาประมาณสิบกว่าปีสิบห้าปีแล้วลูกเรียนจบมาแล้วลูกเราโตมาแล้ว
อืม แสดง แสดงว่าอ้ายเลี้ยงลูกมานี่เพิ่น เพิ่นเรียนจบมาแล้ว มีงานทำหมดแล้ว
จบมาแล้วทำงานมาแล้วลูกสาวคนโตเปิดร้านอาหาร
เพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่ทางลูกสาว
มีลูกสาวคนโตมีลูกมีหลานหนึ่งคน
โอ้ โดย
ลูกสาวสองคนลูกชายหนึ่งคน
และและอ้ายเฮ็ดอยู่อยู่ฝั่งไทยอยู่บ้านเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอ้าย
ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆ
งานเฉยๆอ๋อ
ลูกส่งเงินให้ใช้ ต้องบอกไหมเดือนเท่าไหร่ไม่ต้องบอกนะ
อาได้
ปิดไว้
อันนี้เรื่องส่วนตัวเราก็บ่ถามเนาะ
อาเรื่องส่วนตัวแม่น
ถามมันได้ทุกเรื่องเลย
โดยๆๆเลือก
ถามได้ทุกเรื่องแล้วก็จะตอบทุกเรื่อง
ตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เราเป็นคนพูดตรงๆนะ
โดยๆๆๆก็คือคือคือมาในมื้อนี้เนาะอันข้ามมาประเทศลาวคือมาเที่ยวบ่หรือว่าอยากมาหา
มาเที่ยวแล้วก็จะมาดูสาวลาวด้วยถ้าคนไหนที่เราชอบหรือว่าเราคุยกันถูกใจดีเนี่ยเราก็มาแต่งมาขอ
อ๋อ โอ
เขาไปอยู่กับเราก็ได้หรือเรามาอยู่ที่นี้คงจะมาอยู่ไม่ได้เพราะไม่รู้จะทำอะไรกิน
้ อืมก็สมมุติว่าไปอยู่พู้นมันก็สิมีรายได้เข้าแม่นบ่แต่มาอยู่ลาวบ่รู้ว่าสิเอารายได้เท่าใดเข้าแม่นบ่
อยู่นู้น อยู่ทางนู้นก็เขาทำขนมได้ หลานทำขนมส่งอยู่
อ๋อ โดยๆ
แบบอยู่พุ่นมันมีรายได้แน่
ๆอาแม่นๆๆ
ถ้ามาอยู่ลาวเรานี่มันบ่ฮู้สิหาหยัง
แม่นบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเกี่ยวกับหยังเนาะมันจั่งสิมีเงินหั้นนะ
อืม
แล้วก็ลูกสาวเปิดร้านอาหารอยู่อยู่ร้านอาหารลูกสาวก็ได้
อืม
แต่นี้มันไกลจากบ้านนะ
อืม
บ้านลูกสาวเลยเลยบ้านที่อยู่นี่ไปประมาณร้อยร้อยสามสิบกิโล
โดยๆ
ไกลจากบ้านไปคนละอำเภอ
โดยๆแล้วแล้วที่มามาในมื้อนี้คือทางลูกทางหยังเพิ่นก็รับรู้นำอยู่บ่
รู้รู้นี่ถ้าโทรศัพท์อยู่เนี่ยเดี๋ยวโทรน่าดูเนี่ยเดี๋ยวศิรัตน์เดี๋ยวศิรัตน์ไปที่บ้านพักเดี๋ยวจะเปิดโทรศัพท์ให้ดู
อ๋อ <laughs> โอ้ได้ๆๆๆๆอ๋อ
เปิดโทรศัพท์ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยของโทรศัพท์ก็ถ่ายมาแล้วรูปบ้านรูปอะไรต่ออะไรนี่ถ่ายมาหมดเลย
อืมมีมีบ้านเป็นของตัวเอง
บ้านของตัวเอง
อ๋อ อยู่บ้านคนเดียวบ่บ่มีอั่น
อยู่บ้านคนเดียวมาสิบกว่าปีนี่เพิ่งให้ลูกชายมาอยู่
อ๋อ
ให้ลูกชายมาอยู่ทำงานแทน
อือๆคือคือคือทางพ่อนี่อายุหลายแล้วเนาะ
ใช่
ก็เลยเอาลูกชายมาอยู่นำช่วยเวียกช่วยงาน
อ่า
อืมอือๆๆ
ก็ การที่อยู่คนเดียวคิดดูว่ามันเหงาขนาดไหนเราต้องซื้อ
ใช่
ซื้อกับข้าวกินเองแล้วก็ทำกับข้าวเองเราทำกับข้าวเป็นนะกับข้าวไทยนะทำได้
อืม อือๆโอ้ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
อืม
ก็เลยมาในมื้อนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะ
ใช่ไหมอันนี้พูดกันตรงๆนะ
อา แต่แต่ว่าเคยเคยให้ไหม
ลูกสาวให้อยู่ลูกชายก็ให้
แต่เคยไปให้สาวๆไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลยในชีวิต
<laughs> นี่ๆๆเพราะว่า
เพราะมันก็เป็นของธรรมดาเนาะ
อาโดย
ก็บ่ว่าไผเป็นลูกไผก็คือกันเพราะว่าลูกทำงานมาเอาเงินมาให้พ่อว่า
แม่น
คิดคิดอยู่คิด
หวังว่าจะให้พ่อซื้ออยู่ซื้อกินแต่พ่อไปให้สาวนี่ลูกก็ผิดหวังเหมือนกัน
ใช่ใช่ คิดอยู่ คิดอยู่คิดอยู่
เสียความรู้สึกเนาะง่ายๆก็อาแบบลูกอยากอยากให้พ่อนี่อยู่ดีกินดีสบายอา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แม่พ่ออยู่สบาย
ลูกนี่ห่วงมากเลย
นั่นแหละ
ถามตลอดเวลา
อือๆๆอืม
เขาจำกัดจะให้กลับวันนี้ด้วยนะเนี่ยพอดีเราเลย
เอา
อืม
มันเหนื่อย
อยากนอนพักสักคืนค่อยกลับ
ใช่อ่า
เพราะว่าการนั่งรถมันก็เหนื่อยนะนั่งรถเนี่ย
โอ้เหนื่อย
อืม เดี๋ยวจบนี้แล้วก็ไปนอนที่บ้านพักจองไว้หรือยัง
จองไว้นอนมาสองคืนแล้วอะคืนหรือสองคืนตั้งคืนวันที่เจ็ดอะ
อ๋อ
วันที่เจ็ด
มื้อนี้วันที่
มาถึงนี่วันที่แปด
เก้าที่เก้า
มื้อนี้วันที่เก้า
วันนี้วันที่เก้าแล้ว
สองคืนแล้วคืนที่สามยังไม่ได้
อ๋อ
คืนที่สาม
อืมๆๆแม่นๆนอนพักสักคืนแล้วค่อยเดินทางกลับ
โอ้มานี่โหดที่สุดในชีวิตเลยเนี่ยต่อคิวกันสองร้อยกว่าคนนะ
<laughs> ครั้งแรกบ่ที่มาลาว
ไปเวียงจันทร์มาสองครั้งแล้วไปเที่ยว
โอ้ไปเวียงจันทน์สองครั้งแต่ว่ามา
อ๋อ
เข้าทางหนองคาย
มาสะหวันนะเขตหรือว่าเซโนนี่ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกมาอันพาสปอร์ตบ่หรือว่าเฮ็ด
พาสปอร์ต
โอ
มีพาส้ปอร์ต
นั่งรถโดยสารมา
ใช่
อื
ขับรถมาเองนี่ตายแน่ๆไม่ถึงรับรอง
ม <laughs> มันไกลใช่ไหม
โอ้ยไกล
<laughs> จากประจวบมาที่มุกดาหารไกล
จาก จากบ้านมากรุงเทพนี่ก็เกือบสี่ร้อยกิโลนั่งรถสี่ชั่วโมงฝ่า
อื ม
สี่ชั่วโมงครึ่ง
โดยโดยโดย
แล้วจากหมอชิดมานี่รู้สึกจะแปดชั่วโมงมั้ง
โดยโดย
อืม
แปดชั่วโมงหรือเก้าชั่วโมงนี่จำไม่ได้
แต่มาในวันนี้ฮู้อยู่บ่ว่าเออได้ได้เล็งมาอยู่บ่ว่าสิไปหาสาวคนนั้นหรือไปหาสาวคนนี้
ไม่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 ได้เล็งไม่ได้เล็ง
ไม่ได้เล็งอ๋อ
ไม่ได้เล็งเพราะว่าเราไม่คิดคือว่าหนึ่งเราอายุเยอะแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ มันมันเหมือนอย่างกับเรายังหาเรื่องไม่เรื่องบนเตียงอยู่นะ
โดยโดยโดย
ทีนี้เราแค่หาคนไปอยู่กับเรา
อืม
โอ
ไปกิ้นไปอยู่กับเราไอ้เรื่อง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 บนเตียงมันก็มีบ้างบางครั้งบางคราวแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นคือว่าเราอยากได้คู่ชีวิตไปคุยเรายังมีเรื่องอะไรเยอะมากมายเลย
อืม อา ครับผม แน่นอนเราเราอายุเราวัยนี้แล้วอยู่บ้านคนเดียวต้องมี
อืม
อ่า นั่นแหละ โดยโดยยังไง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ไปดูสาวๆว่าเออคนไหนที่จะคุยได้รับได้เนาะ
ทีนี้เราต้องดูสาวๆที่รับเราได้ไอ้เราเนี่ยมันมันมันเลือกได้น้อยกว่าเขา
นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
คือเขานี่เลือกเราให้เป็นตัวเลือกให้เขาเลือกเราไม่ใช่เราเลือกเขา
<laughs> อา ถ้าถ้าคนไหนเออรับเราได้คุยกับเราได้เราก็โอเคใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เราก็ต้องดูนะว่าเราถูกถูกใจเขาไหมถูกสเปคเขาหรือเปล่าก็ต้องคุยถามเขา
อืม โดยโดยโดย
คุยถามเขานิดนิดหน่อย
อานั่นแหละคือว่าต่างต่างคนต่างต้องดูกัน
ๆใช่
อา
เพราะว่าเราไปอยู่นี่คือว่าเราต้อง
เอา
ต้องรักเขานะ
ตัดก็
ต้องรักแบบว่าต้องดีกับเขาอะ
อือๆโดยโดย แต่ว่าในการเว้าเว้าภาษาลาวนี่อ้ายเข้าใจหมดบ่
ดี เข้าใจหมดทุกคำ
อ๋อโดยโดยโดย
พูดมาได้แต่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 พูดช้าๆหน่อย
<laughs> ก็สิได้เอาก็สิได้เว้าลาวเพราะว่าทางบริษัทนี่ก็เว้าไทยก็บ่อยากเก่งหั้นนะย้านว่าสื่อสารกับอ้ายบ่เข้าใจ
พูด ได้ได้ภาษาลาวฟังได้ทุกภาษา
อืม อ๋อโดยโดยโอเคซะซั้นสิสื่อสารแบบภาษาลาวเราเลยเนาะ
เออได้เลยฟังรู้หมด
จะจะได้สิได้เป็นการแบบเรียนรู้ไปเลยเนาะ
ใช่ใช่
อาเพื่อได้อั่นเมียลาวมาอยู่นำเด้ <laughs> แต่ว่าเรื่องคันว่าอยากได้เมียนี่บ่ได้ติติว่าผู้สาวสิอายุน้อยหรืออายุหลายนี่
ก็ เอาสักสามสิบขึ้นไปสี่สิบนี่แก่ไหม
ถามว่ามันขึ้นอยู่กับอ่าหยังวัย
ไม่เราต้องเราคุยกับเขาด้วยแหละ
อานั่นแหละนั่นแหละ
ก็สามสิบขึ้นไป
แต่ถ้าแบบ ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้านี่
ไม่เอาไม่เอา
บ่เอาเนาะ
ไม่เอา
อืมถ้าจะคุยก็เป็นคุยเป็นลูกรักน้องรักจั่งซี้ได้แม่นบ่
ดังนั้นเราไม่ต้องคุยกันแล้ว ไม่ต้องคุย
อืม จุดประสงค์ก็คืออยากได้แบบอายุ สามสิบ หรือว่าประมาณฮอดสี่สิบเนาะ
สามสิบขึ้นไปอ่าใช่ใช่
โอ้ โดย ๆ ๆ ๆ อืม
คือเราคุยนี่มันแบบว่าเขาก็เสียเวลากับเราเราก็มาคุยกับเขาไปโดยที่ว่าคือเรามาเที่ยวแล้วเรามาหาคนคุยหาคู่ชีวิต
โดยๆ อืม
ไอ้การที่ว่าเขาจะไปอยู่กับเรานี่แบบว่าเขาอยู่ได้รับได้ก็อยู่กันไปเดือนสองเดือนจะมาบ้านก็ได้เราก็มาส่งมาอะไร
โดยๆ ๆ อ๋อ คือว่าถ้าได้ ถ้าได้เมียอยู่ลาวไปอยู่นำนี่ ไปเฮ็ด เฮ็ดธุรกิจบ่ หรือว่าเอาไปสร้าง
ก็ต้องดูก่อนโครงการนี้กะว่าจะไปจะเลี้ยงหมูนี่ไม่ได้เอาเขาไปใช้นะคือเราไปอยู่ด้วยกันในคนเราถ้าอยู่ว่างๆนี่มันจะมันจะรำคาญมันจะเครียดจะอะไรต้องหางานให้เขาทำด้วยไม่ใช่ว่าโอ้โหไปทำ
กันอยู่พู้น โดย ๆ ๆ มีเคล็ดอะไร อดด้วย
ไม่ใช่ว่าไปทำแล้วไอ้อดไม่ต้องกลัวอดอยู่ใกล้ๆตลาด
<laughs> อ๋อ
ใกล้ตลาดไม่ถึงกิโลเป็นตลาด
อืม คือว่าแหล้ว คันว่าไปอยู่บ่เฮ็ด บ่หาเงินบ่หาคำก็สิเอาเงินไสซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ว่าพื้นว่า
มันก็บ่มีแหล้วเนาะ
ถ้า ถ้าว่าสิให้ลูกส่งทุกทุกเดือนบัดนี้ บัดมีเข้ามาเพิ่มนี่ลูกก็สิบ่ไหวเดะบัดนี้เนาะ
ลูกเขาก็ยินดีนะ
ยินดีบ่
ยินดี
อ๋อ
แต่ต้องคนที่แบบว่าต้องคุยกับเขาเข้าใจเขาด้วยนะ
อือ ๆ ๆโดย
คุยเข้าใจกัน
ๆๆ อืม ก็แสดงว่าถ้าได้ ถ้าได้กลับไปอยู่นำนี่ ถ้าว่าทาง ทางฝ่ายหญิงเพิ่นอยากเฮ็ดเวียกก็
ทำได้ทำได้แต่เราไม่ให้เขาไปทำโรงงานที่โรงงานที่บ้านเยอะโรงงานยี่สิบกว่าโรงเราจะให้เขาไปลำบากยืนทำงานอยู่ไม่ได้
ยินดีแม่นบ่ อืม โดยๆ อ๋อ แบบ มามาเป็นเจ้าของตัวเองเนาะ
อย่าง
เปิดร้านขายของตัวเอง
อย่างสาวลาวเนี่ยอย่างสาวลาวหลายคนที่ดูดูใน ยูทูบ แล้วเขาไปทำงานกล้องเนี่ย
เออ
ไปทำงานกล้องที่เซโนใช่ไหม
โดย ๆ แม่น ๆ
ยืนทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันทรมาน
เวลา เวลาพักมันสิน้อยกว่าเฮ็ดเวียก
ใช่แล้วต้องไปยืนทั้งคืนเนี่ยแล้วเงินก็ได้แค่เดือนละสามพัน
แม่นอยู่
อืม ถ้าเป็นเงินไทยก็สามพัน
แม่นแหละ
บ่กุ้มเดือน
ตอน
ไม่คุ้มไม่คุ้มบางคนเนี่ยฟังฟังที่เขาเล่านี่บอกว่าเงินเติมน้ำมันไปนี่ก็ยังแย่เลยถ้าไปทำงานถ้าสาวลาวถ้าไปทำงานที่นู่นเดือนละหมื่นหกนะ
อืมแม่น
เดือนละหมื่นหก
ๆ แต่คือว่าแหละไปอยู่พู้นก็มันสิมีนายจ้างก็บางคนก็ให้หลายบางคนก็ให้น้อยตาม ตามงาน
ไม่ไม่อยู่โรงงานนี่เสมอภาคเสียเท่ากัน
โละอันนี้ก็คือ อันแม่น โรงงานนี่แม่นอยู่ แต่บางคนก็อาจจะอยู่แบบงานบ้านบ่
เสียเท่ากัน
งานร้านอาหารบ่เนาะ ไปอยู่ไทยพู้นน่ะ
มันงานจุกจิกนี่มันเหนื่อยร้านอาหารนะคือเราไม่มีเวลาพักผ่อนถ้ากินอยู่กับเขาก็ดีไปถ้ามากินอยู่เช่าบ้านแล้วมาซื้อกินเองนี่จะไม่เหลือ
อืม แม่น ๆ ๆ
เงินเดือนนะแค่หมื่นสองหมื่นสามประมาณเนี้ยถ้าทำโรงงานนะมันได้เดือนละหมื่นห้ามีโอมีอะไรแต่นี้ไม่ให้ไปทำโรงงานนะเหนื่อย
แม่น
อือ
<laughs>
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เมื่อยแทนแม่นบ่ รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
รู้รู้แบบว่ามันไม่หาเรามาเอาเขามาทำงานนี่มันเป็นการว่ามันเหนื่อยกันนะเนี่ย
แม่น ๆแม่น
เราให้มาอยู่กับเรา
อา
คือเราใช้ชีวิตบั้นปลาย
โดย ๆ
มาใช้ชีวิตบั้นปลายมาอยู่อย่างสุขสบายคืออย่างผู้สาวเรายังไงเราไม่รู้นะคือรู้ตัวเราเองว่าเราเนี่ยอายุเยอะแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกมานานแล้วลูกเราเรียนสามคนจบหมดนะเรียนจบหมดทุกคน
โดยๆ
เรียนจบแล้วก็ทำงาน ทีนี้เขาก็บอกว่าเรานี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาส่งเงินให้ใช้นี่เราก็เกรงใจลูก ก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรบ้างแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำนะ
โดย ๆ ๆถ้า
อันนี้แบบว่า
ถ้าเกิดว่ามามื้อนี้แล้วบ่ได้เจอกับผู้สาวบ่ได้คุยกับผู้สาวนี่สิเสียความรู้สึกสิเสียใจบ่
ไม่ไม่เฉยๆ
เฉยๆเนาะต่างมาเที่ยวต่างมาเที่ยวเลยเนาะ
คิดว่าถ้าเขาชอบ ไม่ไม่เฉยๆใช่
ต่างมาลิ้นมาเที่ยวลาวเลย
คือว่า
อืม
ผู้หญิงทั้งคนเนี่ยเขาจะมาฝากชีวิตอยู่กับเราเนี่ยเขายังไม่รู้จิตใจเราเลยว่าเรานี่เป็นยังไง
โดย แม่นอยู่
จะเป็นคนโมโหร้ายใจดีไหมหรือไงจะบอกไว้ก่อนนะเราเป็นคนใจดีนะคนแถวบ้านนี่
โดยๆ ๆ
เราช่วยเหลือ
อืม
รถน้ำมันหมดนี่ก็เติมน้ำมันให้รถเครื่องเสียไปตามช่างมาให้คนมายืมเงินได้ทุกคนที่บ้านไม่ใช่รวยนะออกตัวไว้ก่อน
อืม แต่ว่าพอ พอมี พอช่วยเนาะ
ช่วยเขาได้
เออ แบบเราอยากช่วยแบบคนแบบ
เราไม่ได้ช่วยมากสามร้อยสองร้อย
ไม่รวยแต่รวยน้ำใจ
สองร้อยสามร้อยร้อยนี่เราช่วย
อืม รวยน้ำใจแล้วสิได้กินอันตลอดชีวิต สิได้กินยาวนานเดะรวยน้ำใจ
มันก็ขึ้น
เราช่วยเขามื้อหน้าเพิ่นอาจจะมี เขาอาจจะช่วยเราคืนก็มี
ไม่ไม่เราไม่หวังแบบนั้นนะ
อา
คือว่าเราช่วยเขาไปแล้วก็แล้วกันคนที่ยืมเงินเราไปเนี่ยถ้าคืนเนี่ยเราเราก็เอาไม่คืนเนี่ยเราเราไม่ทวง
โดยๆ อืม
โอ้ ยืมไปทวงนี่
แม่นบ่
เราไม่ทวง
สาวเหมยกับสิวาสิรัตขอยืมนะ
แซว ๆ เพิ่นเนาะทุกคน
อืม
ไปเที่ยวที่บ้านเนี่ยเราจะต้อนรับอย่างดีเลยกล้าไปหรือเปล่า
อืม
อืม
ให้ไปบ่ ให้ ให้ชวนไปเที่ยวอยู่บ่นี่ มีบ่อนเที่ยวบ่
ก็เที่ยวชายทะเลก็ไป
อยาก อยากไปอยู่ แต่เสียอย่างเดียวตอนนี้เป็นคนที่เมารถ
เมารถ
ขึ้นรถ ขึ้นรถนี่บ่ฮอด อั่น ชั่วโมงหนึ่ง
กินยาแก้เมามี
อ้วก บ่อยู่
เออโอ้อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไก่ซ้ำเนาะอืมประจวบว่าซะ
แม่นบ่อยู่เคยเคยไปแล้วบัดนี้
พันกว่ากิโล
เคยไปไทยจั่งซี้นะ
อ๋อ
เคยลงไปไทยเมารถ อู้ ทรมาน ไปอ้วกสุดทาง
เราก็เลยบ่ซื้อรถใหญ่แล้วซื้อรถจักรเลยสบาย <laughs> รถใหญ่ก็เลยบ่ซื้อนำเขา
แต่ถ้าถ้าแบบข้อยไปรถใหญ่แต่ว่าเอาแว่นเอากระจกลงนี่บ่เป็นหยัง
ตายผู้ทางหน้าร้อน
สิได้สไตล์แบบว่าแพ้แอร์หั้นนะ อือ บ่ถูกกับแอร์หั้นนะ
อยากให้ไปเที่ยวในยูทูบเบอร์เนี่ยทุกคนต้อนรับกินอยู่ที่บ้านอย่างดีไม่ต้องกลัว
รับเลี้ยงบ่ คันไปนี่รับเลี้ยงบ่
เลี้ยงหมด
อือฮึ
<laughs> เพราะว่าคือเราคันไปไทยนี่ฮ้วยรายจ่ายเราสิบ่ไหวเดะเรานี่เนาะ เอาตรง
แม่นแม่นแม่น
อืม แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆก็พอสู้ได้อยู่ แต่คือว่าไปเที่ยวเนาะมันต้องใช้เงินหลายอยู่แล้วไปเที่ยว
เรื่องไปเที่ยวเราออก
อืม โดย ๆสนใจบ่สาวเหมย
อืม
ให้วาวศิรัตน์ไปคนแล้วอีกคนใครไปก็ได้
เจ้าเคยเห็น อืม เจ้าเคยเห็นบ่ทะเล
ก็บ่เห็นเทื่อ เจ้าเอามาหายน้ำมาให้ข้อยข้อยจะไปเด้อ
<laughs>
หายน้ำจากตู้มาให้ข้อยแหน่
เอาแต่น้ำก็พอบ่
เออ
แต่น้ำ น้ำทะเลสีหยังสีหยังบ่
เออ เอามาห่อเอามาล้าง
น้ำทะเลมันเค็มเนาะ
อืม
<laughs>
ให้บ่สิเอามาให้
เอาบ่ฝาก มามื้อนี้อ้ายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
เอากินอยู่เซโนเนาะ
อ่า
เป็นจั่งใดรสชาติอยู่ลาว อาหาร
กินก๋วยเตี๋ยวเข้าไปกินแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไอ้เนื้อมันดิบ
มันเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อเขาลวกแม่นบ่ แม่นบ่ เนาะ
ใช่ใช่น่าจะใช่
อืม
เขาลวกบ่สุกอันนี้
อืม
ลูก
เขาพอดีเอาพอดีสำลาสำ
เออแม่น แม่นแม่นแม่น
มันสิแซ่บมันสิบ่หยาบซั่นๆมันบ่ได้แซ่บคันสุกหลายมันสิบ่แซ่บ
ลานะ
มันเป็นสูตรสูตรทางร้าน
บางทีอ้ายเพิ่นบ่กินแบบนั้นเลย
อืม เราต้องสั่งเขา
อืม
สั่งได้ เออ เอา เอาเนื้อสุกสุกจั่งซี้เขาเจ้าก็เฮ็ดให้ เพราะว่ามันเป็นสูตรทางร้าน
ชาม ถ้วยขนาดนี้
ราคา
ชาม
เลือก
เท่าใด
เท่าใด
เลือกกินแต่เส้นเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท ฮ้วย จักพันอ้ายแก้ว ร้อยหนึ่งหกสิบ
บ่แพงเลยเนาะ
อยู่บ้านเราแม่นบ่
แม่น
ร้อยหกสิบพัน
มามันสิปานน่ะผมแพงแท้
ฮอดขนาดนั้นบ่
เจ็ดสิบบาทมันก็แพงแหละ
มันตกอยู่อันน่ะบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยวนี่มันถ้วยชามหนึ่งแค่
สูง สูงสุดเรากินอยู่หม้องอันนั้นน่ะสี่สิบพันถ้วยหนึ่งเอ้าเงินกีบมัน
มีเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
นี่เจ็ดสิบโอ้ย
อืม
อ๋อร้านใดกินอยู่ร้านใดบ่ <laughs> อยากรู้จักร้านเด้ว่าซั่น <laughs> มันคือแพงแพงนะอ้ายแพงเดะ
ปกตินี่บ่ฮอดห้าสิบบาทเนาะ
แม่นๆๆ
บ่ฮอดได้ห้าสิบบาทถ้าเป็นเงินไทยค่ะ
เจ็ดสิบบาทอ๋อตกเกือบร้อยคือว่าลาวขนาดไล่ต่ำได้ร้อยหกสิบพันเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
อืมนั่นแหละมันได้สองถ้วยบ่ได้ก็กินไปมานะ
อืมดูพี่ให้ทิปเขาด้วย
อืมสงสัยให้ทิปเขา
หรือหรือว่าแบบ บ่แม่นตั้งใจเว้าใช่หรือว่าฉวยโอกาสบ่เนาะให้เป็นคนไทยแล้วเว้าเป็นเงินบาทบ่
เขาทอนตังค์มาเท่าไหร่เราไม่ได้นับไม่ได้ดูถามเด็กดูว่านะคิดเป็นเงินไทยเจ็ดสิบบาท
พูด พูดแต่ราคาแม่นบ่ พูดแต่ราคาถ้วยเจ็ดสิบบาท
นั่นแหละ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถามกันนะ
โดยๆๆกินบ่องอันใกล้ร้านบ่อนใกล้บ่อนพักนั่นบ่
ใช่ใช่
โอ้เดี๋ยวไปสิเบิ่งก่อนมันเป็นร้านแนวใดร้านหรูร้านแนวใดคือแพงเนาะ
คือเป็นคนไม่ใช่รวยนะ
โดยๆ
คือใช้เงินไม่เคยนับตังค์ทอนว่าเท่าไหร่
ขอทอนบ่ทอนเงินกีบบ่
เงินกี่
อ๋อ
อืม
ไม่ตั้งแต่ตีตั๋วเหมือนกันให้แบงค์พันเข้าไปเนี่ยเขาทอนมาเท่าไหร่เราไม่มีเวลามานับดู
จับมารวบใส่ถุงเลย
ใช่ใช่เพราะว่าคนมันเยอะเรามัวมานับดูมันรู้สึก
อืม
ใช่
ว่าเรานี่จะเป็นคนกลัวเขาโกงละเอียดถี่ถ้วนอะไรประมาณเนี้ยพอเขาทอนให้มาเขานับมันดีเราก็รับใส่กระเป๋าเป็นคนประเภทนั้น
โดยๆๆ แต่คือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิบ่โกงเพิ่นละเอียดอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เนาะอืมเจ้าหน้าที่เพิ่นจะละเอียดอยู่แล้วแต่ส่วนหลายคนข้างนอกส่วนหลายนี่บางคน
ไม่ มีอะไรถามไหม
แม่น
บ่มี
ถามมาได้เลย
โดยๆๆๆ
อืม
คนกลางนี่ไม่เห็นถามอะไรเลย
<laughs> เอาดูเอาเปิดโอกาสคนกลาง
สั่งเลย
อย่า
ถามเนาะมีแต่ว่าสิลัดเว้าผู้เดียวงุ่มอยู่
อย่าอึ้ง อย่าอย่าอึ้งไม่ได้นะถามได้เลย
ไม่ ไม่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 ใช่เพราะว่าบาวศิรัตน์พูดหมดแล้วหนูไม่รู้จะถามยังไง
ก็ก็ถามมาได้ถามมาได้
<laughs> ไม่รู้ถามยังไง
ถามมา
มีหลายเรื่องอยู่นะว่าจะถามก่อนนะ
เรื่องอะไรตาแกถามไหม
เนาะการเป็นอยู่
เอา
ถามได้ทุกเรื่องนะตอบทุกเรื่อง
โยนข่อยเลยบัด
อืม
แบบว่าทางเฮานี่บ่ได้ติดต่อกันกับอ้ายเนาะแต่ว่าอ้ายแนวใดจังมาฮอดทางนี้หั้นนะ
จะมาถึง
ถามจังมาถึงพี่จังมาถึงบ้านสะแก้วถามเขามาบ่
ให้รถเครื่องเขามาส่งเขาเองก็หลงนะพาหลงไปนู่นไกลไอ้เราก็เป็นห่วงเขาจะเครียดเขาเหงื่อท่วมเลยไปทางนู้นก็หลงมาทางนี้ก็หลงไอ้ตอนวิ่งมาเนี่ยไอ้ตอนขามาเนี่ยที่จะมาหมู่บ้านโคกใหญ่เนี่ยรถยางรั่ว
เออ
ไอ้เราก็นั่งนั่งไปเขาคนขับเขายังไม่รู้เลยเราบอกว่านี่นี่รถยางรั่วนะเนี่ยเขาก็โอ้จริงรถยางรั่วเลยเลยต้องรอข้างทางยืนรอข้างทางเขาบอกว่ารออยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาปะยางก่อนก็หายไปเป็นชั่วโมงเลย
เออ
โอ้
เราก็ยืนรออยู่ข้างทางนั้น
อืม
เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนยางปะยางมาแล้วมานี่หลงตลอดเลยแล้วถามเขาเขาบอกว่ารู้จัก
เอาเอารูปเอาให้เขาเจ้าเบิ่งบ่หรือบอกชื่อบ้าน
อะไรนะ
ก่อนก่อนสิมาฮอดจุดนี้นะ
มีเขาเขาจดมาให้อยู่พี่ชายเขาจดมาให้พี่ชายเขาร้านขายยาร้านขายยาอยู่ในเซโนนี่แหละ
อืม
เคยไปซื้อไหม
มันก็มันมันมีหลายร้านอยู่พอไปแล้วซิโน
อาจสิ
ไอ้ร้าน
ตามออกไปบ่
เคยอยู่เคยเคย
ก็เคยอยู่หั้นแหละ
เออ
ไอ้ร้านที่เขาขายพวกเครื่องบ้านด้วยวงกบประตูบ้านไม้บ้านเนี้ยหน้าต่างหน้าเติงอะไรเนี้ย
เคยเคยเพราะว่าเคยเห็นแล้วอยู่
อืมๆ
อ่ะคนที่พามาน่ะ
โอ
เออ้
เจ้าเจ้าอันทางเจ้ารู้จักคนนั้นที่พามาหั้น
แม่น
ก็เห็นคนที่พามาเนาะ
เคยเห็นอยู่
โอ
อืม
แต่ว่าข้อยก็งงเด้เพราะว่าข้อยไปเฮือนบุญเด้
้
อืม
โอ้
พอดีลูกข้อยโทรไปว่าแม่มี เอฟ ซี มาหาว่าซั่น
เราก็เกรงใจกันนะโอ้โหเขาว่าเขารู้จักเขายังพาหลงเป็นสิบสิบเที่ยวอย่างเงี้ย
เออ
อืม
พาไปไหนไหนไหนมาถามตรงนี้บอกอยู่ตรงนู้นไปตรงนู้นถามตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมาโอ้โหหลงไอเราก็เกรงใจเขา
และ เขาเจ้าเอาค่าอันพามาแพงบ่
ให้เขาสามร้อย
ให้ให้ไปเองสามร้อย
อืม
ให้เติมน้ำมันไปสามร้อย
เออ อืมๆ
พอดีอันว่าก็คนที่พามาบัดบ่ฮู้อีกเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้โอ้
แปลว่าบัดคนที่สิมาหานี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาสิมาหาถ้าฮู้ว่าเพิ่นสิมาหาเราโทรบอกกันเออทางนั้นเด้อนี่ใครอยู่เนาะ
เออ อืมๆแม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
<coughs> แต่ก็ถือว่าก็ยังดีเนาะที่มามาถึกมาฮอดหั้นนะ
กะว่ามาแล้วต้อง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 ถามต้องพูดให้รู้เรื่องเพราะว่าเรากลับไปแล้วมันค้างคาใจ
โดยโดย โดยโดยโดย
แม่น
โอ้เรามาตั้งไกลไกลเนี่ยมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอยากจะเจออยู่นะเนี่ย
อืม <laughs>
บ่าวศิรัตน์ที่อยากจะเจอ
อืม
เคยเคยติดต่อหาน้องทางทาง LINE อยู่บ่
ไม่เคยไม่เคย
อ้ายเล่น LINE อยู่บ่
ก็เล่นไลน์ก็ดูอยู่ทำไม่เป็นต้องให้ลูกชายทำให้
โอ้ อ๋อเคยโทรมาทางเบอร์บ่
พอมาลาวนี่แล้วโทรทางเบอร์ไงโทรทางเบอร์หาบ่าวศิรัตน์เป็นเกือบสิบสายมั้ง
อืม หือ
โทรติดแต่ไม่ได้รับ
อ้ายโทรผิดเบอร์บ่จัก
ไม่ไม่ผิดไม่ผิด
บ่เพราะว่า
ติดด้วยโทรศัพท์ติดด้วย
เพราะว่ามันมันมันบ่เด้งขึ้นในโทรศัพท์นี่เข้าไปกดบ่เห็นเบอร์
เดี๋ยวไปดูได้ก็ไปดูที่ที่ที่บ้านพักนะว่าโทรมา
ได้ไปดูอ่าย้านว่าโทรผิดเบอร์หั้นนะหรือว่าโทรหาสาวลาวน้อยบ่
อืมแก่ แก่แล้ว
ไม่รู้จักเขา
เพราะว่ามื้อวานบ่หรือว่ามื้อใดมีคนโทรเข้าเรื่อยเลยเบอร์สาวลาวน้อยนะ
ไม่รู้จัก
เบอร์โทร
ก็รู้จักอยู
แฟนผมเองน่ะเป็นยูทูบเบ่อร์เหมือนกันไปไปกับน้องตลอดเดะว่าอ้ายบ่รู้จักบ่
ไปไหนอะ
ไปถ่ายคลิปนี่น่ะ
ใคร
สาวลาวน้อย
ไปกับใคร
ถ้าพี่ถ้าบอกพี่พี่บอกว่าพี่รู้จักบ่าวศิรัตน์พี่ไม่รู้จักถ้าพี่รู้จักพี่รู้จักแฟนเขาด้วยพวกเขาไปด้วยกัน
บ่ใช่บ่แม่น
ฮะ
<coughs> อ้ายเพิ่นติดตามแต่ช่องวศิรัตน์
บ่
อ๋อ
เออ
อ่าติดตามช่อง
แต่โซ
<laughs>
ไม่ได้รู้เบอร์ไม่ได้เคยคุย
เออ
อ๋อ
คุยไม่เป็น
อ๋ออ๋อ
<laughs> เวลาเฮ็ดหยังก็มีแต่ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้
เพิ่นแค่ติดตามในช่อง YouTube
อืม
เออ
แล้วก็ชอบดูไงดูแบบว่า
โดยโดยโดย
สัมภาษณ์สาวลาวอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
โดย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  <coughs> แต่อ้ายบางทีเนาะอย่าว่าซั่นจั่งซี้เนาะก็แบบบางคนเขาเบิ่งเพิ่นอาจจะเอ่อสงสัยเนาะเป็นหยังอ้ายคือเพิ่นบ่บ่ถอดแมสจั่งซี้นะคือแบบว่าเออทางอ้ายเพิ่นนี่ ก่อนหน้านี้เนาะ เกิดอุบัติเหตุแม่นบ่
ใช่
อ่าก็มีมีมีบาดมีแผลเนาะน้ำพุงน้ำปากนี่อ้ายเพิ่นก็เลยบ่บ่สะดวกเปิดให้
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ ประเดี๋ยวถ้าได้โอกาสมางวดหน้าเราจะเปิดแมส
อ่าโดยโดยโดย
ตอนนี้รถ รถจักรล้มเนี่ยเบ้าตานี่แตก
บางที อ่า เอฟ ซี หลายๆคนเห็นเนาะเพิ่นน่ะสิว่าว่าอ้าวเป็นหยังคือบ่เปิดจังซี้นะ
อ่า
กลัวว่าจะมีลูกมีเมียแล้วไม่เปิดอายตัวจริงใช่ไหม
เอาง่ายๆคือมัน ส่วนหลายเนาะมันคนเบิ่งมันจะมักบุลลีหั้นนะ
แม่น
พายกระเป๋านี่ก็บุลลีแหละท้วงแหละนั่นจั่งซี้หั้นนะเออเราก็แบบเพราะว่านี่ก็มีเหตุผลกันเพิ่นเกิดอุบัติเหตุมาเนาะทางอ่าแถว
แม่น
อุบัติเหตุ
ริมปากเพิ่นนี่มีบาดแผล
ถ้า
อืม
ถ้ามันติดมันชอบสาวลาวที่นี่นะพูดตรงๆนะถ้ามานะจะเปิดหน้ามา
โดยโดย <laughs> โดยโดยอ่าจั่งใดก็อยากให้พ้อเนาะ
อ๋อ
ก็
ทางเพิ่นได้มาอยากให้ได้หั้นแหละก็อ่าเพิ่นอยากได้สาวลาวก็แต่ว่าเพิ่นว่าทางเรานี่ก็สิพาไปหาไผเดะเนาะอายุสามสิบ
แม่น <laughs> อืม
สามสิบห้าสี่สิบนี่
โดย
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่ไม่
มันก็ต้องถามซุเจ้าได้ตัวนี้
นั่นแหละก็แม่นไงงงขนาดผู้บ่ถ่ายชาวโสดนี่นะคันสิพาอีกผู้หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นเอาผัวไปได้ถึงสามสิบแล้วเอาผัวไปแล้วพุ่นน่ะ
ไม่ แล้วคนนี้อ่ะ
<laughs>
เออหนูเหรอเออหนูมีแฟนแล้ว
ยังบ่ถึง
โอ้
หนูมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไร
<laughs>
แล้วเมื่อกี้บอกว่าโสด
ฮะ
เออ
เมื่อกี้บอกว่าโสดโสด
โอ้โสด
โสดโสดที่ว่ายังบ่ทันมีผัว
อ๋อ
หนูไม่หนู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 ไม่มีหนูไม่มีผัวแต่ว่าหนูมีแฟนมีคนคุยแล้ว
มีแต่แฟน อืม
อ๋อ
แต่ว่าผู้สาวเขานั้นมีลูกมีหยังก็อ้ายก็ลมคุยได้แล้ววะ
ใช่
ก็ก็ได้ไม่เป็นไร
อืมโดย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 อืมๆๆก็ถามเขาไว้เนาะเพื่อความมั่นใจและความแน่ใจหั้นแหละ
อีกอย่างพี่ก็ไม่เอาเพราะว่าหนูอายุยี่สิบห้าเออพี่เอาสามสิบหา
<laughs> สามสิบจั่งซี้
หนูไม่ถึงสามสิบ
สี่สิบ เออหนูไม่ถึงสามสิบ
โดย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 
<laughs>
ก็ยี่สิบห้าขึ้นไปหรือยี่ยี่สิบขึ้นไปยี่สิบห้า
เปลี่ยนอีก
เออ
สามสิบ
<laughs> เปลี่ยนอีก
เอาเด้อเด้อเสมอ
อันนี้นี่นี่
เออ
นี่เด้
นี่นี่ไม่ใช่นั่นนะ
อ
อืม
เพราะว่าไม่ไม่พร้อมมีแฟนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรอันนี้เราไม่รู้ว่าจะตั้งอายุเท่าไหร่ไง
อืม โดยโดย
จ้าจ้าจ้า
ต้องไปเบิ่งตัวจริงเนาะ
ใช่ใช่
เบิ่งตัวจริงต้องคุยกัน
ใช่ต้องคุย
อ่าว่าผู้สาวนั้นสิ
ต้องไปคุยว่าเรานี่มันเกินเกณฑ์เขาแล้วนะเขาจะรับเราไหมคือเราไม่ได้เลือกเขานะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
คือเราให้เขาเลือกเรา
โดยอืมแม่นๆ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเลือกคนนี้อายุยี่สิบห้ายี่สิบสิบเก้ายี่สิบสวยอะไรต่ออะไรเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะ
จ้าจ้า
อืมๆ
เราคิดแต่
อันนี้คือจะจะงามบ่งามก็ได้แม่นบ่
บางทีเฮา
ก็แต่ดีได้บ่
ก็ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
อื
<coughs> บางทีเฮาไปเห็นเฮามักแต่ว่าเขาบ่มักเฮาก็มีเนาะ
มๆๆ แม่นๆๆก็มี
ใช่ใช่ เราบางทีเราไปดูเนี่ยผู้หญิงนะสาวเราก็คนนี้ไม่ชอบอย่างงู้นงี้เราก็ไปบังคับเขาก็ไม่ได้จะไปโฆษณาตัวเองอย่างงู้นงี้นี่ดีอย่างงู้นงี้มันก็ไม่ได้พอไปไปจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เราไม่ได้
อืม
อืม
โดยโดยโดย
จะอวดนู่นอวดนี่อะไรต่ออะไรนี่ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นการว่าเรามาโกหกเขาคือคนเราต้องพูดตรงๆใจคิดไงปากเราก็ต้องพูดไปแบบนั้น
อืม โดย
เออ
อืม
ถามมันดินี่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 คนให้สัมภาษณ์พูดมากกว่าคนถามนะเนี่ย
หืม
มีหยังสิถามทางอ้ายเพิ่นบ่ทั้งอันทั้งสองคนทั้งเอื้อยแก้วทั้งสาวเหมยนี่
<chuckles> ข้อยบ่มีแนวถาม
เขาแก้วแล้วพูดเก่งเลยนะ
เป็นหวัดแล้วบ่ค่อยนั่น
เป็นหวัดนิดหน่อยเพิ่นบ่อยากเว้าหลาย
อือฮึ
เจ็บคอ
เสียงก็แหบๆ
<laughs> ช่วงนี้เพิ่นอันคือว่าเนาะเจ็บไข้ได้
เป็นไข้เป็น
ช่วงนี้คน
ป่วยหลาย
หนาวหลาย
เป็นไข้เป็นหนาวหลายนำบ้าน
อืม
ดูว่าถ้ามานี่มันเรามีคนถูกใจมีคนคุยดีเราก็อาจจะมาอีก
อืมคือมาเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
แต่ถ้ามาบัดนี้อ้ายต้องมาช่วงอ่าบ่แม่นช่วงเทศกาลเด้อเพิ่นจั่งบ่หลายถ้ามาช่วงเทศอ่าเทศกาลซี้เนาะอ่ามันสิลำบากแหน่หน่อยหนึ่ง
หลังมันบ่
ลำบาก
คืออ้ายเว้าหั้นน่ะว่า
แม่น
เข็ดเลยนี่เข็ดเลย้เนี่ย
โอ <laughs>
เหนื่อยโอ้เหนื่อยที่สุดในชีวิต
นั่นแหละ ต้องหลังๆเนาะหลังๆไปประมาณสักสักเดือนหนึ่งซะเออแบบเรื่องมันจางๆไปพวกเทศกาล
อ่า
แม่น
นี่
อืมแม่น
มันจะมาง่ายไปง่ายมาง่าย <coughs>
คือคนเราตอนยังหนุ่มสาวก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกพอลูกเราโตแล้วเราก็สบายใจลูกเราโตแล้วไม่มีภาระอะไรอายุเราก็เยอะขึ้นไง
โดยแม่นนะ อืม
อืม
อายุจะล่อไปหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบขึ้นไปแบบเนี้ยคือเราหมดภาระทางครอบครัวทางเรื่องลูกทีนี้เรามามองตัวเราเองโอ้โหนี่กูนี่แก่ไปขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเพราะว่าเรามัวจะทุ่มเททำงาน
โดย
ก็หวังเพื่อว่าจะให้ลูกเราครอบครัวเราดีขึ้นด้วยงั้นเราก็ทำแต่งานไป
อืม
บางคนก็รวยบางคนก็ไม่รวยเจ๊งล้มละลายก็มีไม่ใช่ว่าจะรวยจะดีทุกคน
อืม
โดยโดย
ก็คือ
คือ จั่งใดสิมีหยังสิถามอ้ายเพิ่นนะคันบ่มีหยัง
บ่
ถาม
ถาม
จั่งใดคัน
มาได้
ข้อยบ่มีแนวถามก็
บ่มีก็พอส่ำนี้แหละเนาะ
แม่นๆ
แม่น ๆ เพราะว่าก็รู้ที่ไปที่มาของอ้ายเพิ่นแล้วเดะ
แม่น
ก็ได้ถามรายละเอียดให้ตามนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ
อืม แม่น ๆ
โดย
อืมๆๆอ่ะก็บ่มีหยังหลายนะมีแต่สิพาทางอ้ายเพิ่นไปเบิ่งผู้สาวก่อนเนาะว่าสิ
อืม
ถูกใจ
ถูกใจดี
เอ่อถูกใจกัน
บ่
บ่
บ่เนาะประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวเป็นจั่งใดเราก็ติดตามต่อไปนะทุกคนเนาะโดยโดย
โดย <chuckles>
โดยโดย
อ่าจั่งใดก็สำหรับขอบใจอ้ายหลายๆสำหรับมื้อนี้เนาะ
โด
โดยโดยอ่าสบายดีอ่าสบาย
ย ๆ
สบายดีเด้
โดยสบายดี
ดี
อ